สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับก็มีพรีเมียร์ลีกแล้วก็ลาลิก้าลงเล่นนะครับไปที่เวลา 2:30ก่อนนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยจะเปิดบ้านเจอเชลซีอันดับ3เซาท์แฮมป์ตันมี 5 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอไบรตันมา 1-1 นะครับตัวเจ็บเพียบเลยครับแกนหลักก็ฟินดาวอดัมอาร์มสตรองไทเลอร์ลิบลินกองหน้าคาร์มรอนอาร์เชอร์นะครับเจอกับเชลซี 25 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่ามา 3-0 นะครับลิสเจมก็ยังเจ็บอีกรอบแต่ว่าตัวหลักๆก็เจดอนซานโชโคพาเมอร์เปโดเนโตนิโคลัสแจ็กสันนะครับเจอกันล่าสุด 2 ฤดูกาลก่อนตอนนั้นเหลือเชื่อนะครับเซาท์แฮมป์ตันเอาชนะเชลซีไปกลับก่อนเกมเชลซีบุกมาเป็นต่อแน่แม่แต่ว่าล่าสุดเชลซีติดลมบนนะครับดูเหมือนว่ามาเลสกาจะเจอระบบการเล่นที่ลงตัวกับเชลซีนะครับพี่เจตมองว่าเซาท์แฮมป์ตันต้านไม่อยู่แน่ครับประตูแรกมาไวไหลแน่เชลซีจะบุกชนะแน่ๆการันตี1ประตูลุ้นประตูที่2เชียร์เชลซีนะครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันนิวคาสเซิลอันดับ11จะเปิดบ้านเจอจ่าฝูงลิเวอร์พูลนิวคาสเซิล19 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอพาเลตมา 1-1 ครับเอ็ดดี้ฮาวต้องเช็คอาการของอเล็กซานเดอร์อีซักที่เหลือเนี่ยบูโนกีมาไลส์เจอเอลลิงตันซานโดโตโนลี่แอนโทนีกอร์ดอนนะครับทีนี้หน้าเป้าถ้าอีซักไม่พร้อมก็จะเป็นคัลลัมวิลสันนะครับเจอกับลิเวอร์พูล34 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะแมนซิตี้มา 2-0 นะครับอาร์เนอร์สล็อตนี่แม่ฟอร์มสุดยอดจริงนะครับชนะ 15 จาก 16 นัดหลังสุดตัวหลักๆก็เหมือนเดิมนะครับฟานไดกราเวนแบกแม็กอลิสเตอร์ซาร่าลุยดิอาสโคดี้กักโปครับอยู่ที่การจัดทัพเจอกันฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลชนะไปกลับในบ้าน 4-2 เกมเยือนก็บุกชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมลิเวอร์พูลก็ยังบุกมาเป็นต่อนะครับแม่น่าสนใจครับ เอาง่ายๆลิเวอร์พูลอาร์เนอร์สล็อตเล่นไปเล่นมานี่ฟอร์มติดลมบนจริงๆนะครับแต่แล้วก็ชนะมา 15 จาก 16 เกมดูแล้วนิวคาสเซิลก็คือถ้าลิเวอร์พูลจะสะดุดเกมแบบนี้ก็มีโอกาสนะครับแม่แต่ว่าด้วยฟอร์มนี่ก็สะดุดยากจริงๆนะครับเล่นไปเล่นมาเผลอๆเป็นของลิเวอร์พูลครับวัดใจลิเวอร์พูลดีกว่าครับมีโอกาสจะบุกไปเบียดได้อย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มต่อเนื่องนะครับปิดท้ายเวลา 3:00 ตรงลาลิกาสเปนแอตเลติกบินเบาเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดรองจ่าฝูงบินเบา26 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้ บุกชนะราโยเบกาโนมา 2-1 นะครับตัวหลักๆก็อเล็กซ์เบรินเกนิโกอินยากิวิลเลียมกองหน้ากอก้ากูรูเซต้านะครับเจอกับมาดริด33 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเกตาเฟ่มา 2-0 นะครับวินิซิอุสยังเจ็บแต่ว่าแกนหลักแนวรุกก็จูดเบลลิงแฮมโรดิโกคียันเอ็มบัปเป้เหมือนเดิมฤดูกาลที่แล้วเจอกันมาดริดเอาชนะ 2-0 ทั้งเหย้าและเยือนนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองมาดริดบุกมาเป็นต่อครับคือบินเบาเนี่ยเวลาเจอมาดริดทีไรโดนทุกทีนะครับแม้ว่าบินเบาจะไม่แพ้ มา 9 นัดติดต่อกันทุกรายการ แต่ว่ามาดริดเองก็กำลังทำแต้มไล่จี้บาร์เซโลนานะครับจริงๆได้เปรียบเรื่องแม่ด้วยซ้ำไปแล้วเพราะว่าแข่งน้อยกว่าดูแล้วเสร็จมาดริดครับมีโอกาสจะบุกไปเบียดได้อย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มนะครับสรุป3คู่ครับชอบไปที่เชลซีลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริด3ทีมเยือนนะครับก็เหมือนเดิมฝากไปด้วยพักยก77อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยครับสวัสดีครับ